สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วน 789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูโค้ดสีของสายแต่ละเส้น สายแต่ละเส้นของวิทยุเนี่ย มันมีสีอะไรบ้างนะบางคนก็เจอปัญหา โดนตัดสายมา แล้วไม่รู้สายสีไหนเป็นเส้นอะไร เป็นสายอะไรบ้างนะวันนี้ลุงอ้วนจะมาเฉลยมาบอกเลยนะว่าสายสีอะไรทำหน้าที่อะไร มีชุดสายไฟ ชุดสายลำโพงหน้า ชุดสายลำโพงหลัง จุดนี้เป็นชุดสายลำโพงหลัง นะสีแดงสีขาวเนี่ย ชุดควบคุมพวงมาลัย ชุดนี้เขาจะมีทั้งปลั๊ก 28 พินนะและ 20 พิน มี 2 รุ่น สีอะไรทำหน้าที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกัน และที่สำคัญคือ ชุดสายไฟกล้องหลังเดิมของรถนะเขามีสีอะไรบ้าง มีวิธีการต่อยังไง ใช้ไฟกี่โวลต์ไปเลี้ยง เดี๋ยวมาดูกันวันนี้ ลุงอ้วนบอกทุกเส้นเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลย เมื่อกี้ดูในรถอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ลุงอ้วนถอดปลั๊กมาให้ดูข้างนอกชัดๆเลยว่าสายไหนเป็นสายอะไร ปลั๊กเขาก็จะมี2ชุดอย่างนี้ อันนี้เป็นปลั๊กเมนใหญ่ อันนี้เป็นปลั๊กสายลำโพงหลัง ส่วนของสายไฟสายลำโพงก็จะมี2ปลั๊กตรงนี้ อันนี้เป็นปลั๊ก10 พิน อันนี้เป็นปลั๊ก6 พิน นี่10 พิน นะดู อ่ะอ้วนดูให้ดูชัดๆปลั๊ก6 พินกับปลั๊ก10 พินปลั๊ก10 พินนี่เป็นปลั๊กเมนเลย เนี่ยลุงอ้วนเสียบให้ดูอย่างเงี้ยเนี่ย นี่เข้าไปล็อกอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะบอกว่าสีอะไรทำหน้าที่อะไร นะ เริ่มเลยก็สายไฟสายกาว สายไฟผ่านสวิตช์สายไฟหรี่ มันอยู่ตรงไหนสีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือสายเมนเลยนะ ไฟตรงจากแบตเตอรี่ เห็นไหม เขาเรียกไฟแบตเตอรี่ สีฟ้าคาดเหลือง แต้มด้วยจุด สีบรอนซ์อันนี้จำไว้เลยนะของโตต้าเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันหมด อาจจะเปลี่ยนไปตามรถแต่ละรุ่น ถ้าเป็นโตต้ารุ่นตระกูลรถกระบะนะโตต้าที่เป็นตระกูลรถกระบะ ตั้งแต่ไมตี้ขึ้นมาเลย จนถึง สุดที่วีโก้แชมป์นะสุดที่วีโก้แชมป์ เขาจะใช้ปลั๊กสีนี้หมดเลย รหัสสีเป็นแบบนี้หมดเลย Fortuner วีโก้ทุกรุ่นเลยอันนี้คือสายไฟตรง ไฟแบตเตอรี่ ให้น้องๆดูชัดๆตัวที่ 2 คือไฟผ่านสวิตช์ หรือไฟ ACC ไฟผ่านสวิตช์กุญแจ แล้วแต่ใครจะเรียก นะสีเทา นี่ เส้นที่3นี่คือไฟหรี่ ไฟหรี่จะเป็นสีเขียวแต้มด้วยจุดสีบอล นี่ไฟหรี่ ไฟ dimmer ไฟ illumination นะแล้วแต่ใครจะเรียก ไฟแบตเตอรี่ B บวก แบต อันนี้คือ สายไฟ อันนี้ไฟผ่านสวิตช์อันนี้ไฟหรี่ ทีนี้ ground ล่ะนี่ ground จะเป็นสีน้ำตาล mark ด้วยจุดสีบอล เขาจะใช้โค้ดสีนี้หมดเลยสำหรับโตโยต้ารถกระบะ รถกระบะตั้งแต่ Mighty X Toyota Tiger Toyota Vigo ทุกรุ่นเลยจนถึง Fortuner Fortuner ปี 05 ไล่จนถึง Fortuner ตัวแชมป์ปี 2014-15 นะจะใช้ปลั๊กนี้หมดเลย ไฟตรงไฟผ่านสวิตช์สีเทาไฟ dimmer ไฟหรี่สีเขียวสีน้ำตาลคือ ground อันนี้คือไฟเขาจะมีแค่นี้สำหรับคนที่หาสายอยู่ก็หาดูได้เลยบางคนปลั๊กโดนตัดไปแล้วส่วนสายลำโพงเขาจะเป็นอย่างนี้ทีนี้ นี่ลุงอ้วนแยกให้ดู นี่ปลั๊กจะเป็นลักษณะนี้อันนี้ลำโพงด้านขวาหน้าอันนี้ลำโพงด้านซ้ายหน้านะสำหรับปลั๊กนี้นะสายบวกก็จะเป็นนี่เลยให้สังเกตสายบวกเขาจะอยู่ด้านบนสายลบจะอยู่ข้างล่างนี่ก็เหมือนกันบวกบนลบล่าง ด้านขวาก็จะเป็นสีเขียวแต้มด้วยจุดสีบอล นี่นะ ส่วนลบจะเป็น สีน้ำเงินแต้มด้วยจุดสีบอล อันนี้ ลำโพงหน้าขวา หน้าซ้าย ก็จะเป็นสีชมพูแต้มด้วยจุดสีบอลเป็นบวกแล้วก็สีม่วงแต้มด้วยจุดสีบอลเหมือนกันเป็นลบ ด้านซ้ายนี่นะคู่ด้านซ้ายคู่ด้านขวา ทีนี้มาดูอีกปลั๊กหนึ่ง นี่เป็นปลั๊กลำโพงหลัง เป็นปลั๊ก6 พินตัวนี้ อันนี้ด้านขวาอันนี้ด้านซ้ายสีแดงแต้มด้วยจุดสีบอลนี่จะเป็นสายบวกสีขาวแต้มด้วยจุดสีบอลเนี่ยจะเป็นสายลบอันนี้คือด้านขวาลำโพงหลังขวาลำโพงหลังซ้ายสีดำแต้มด้วยจุดสีบอลนี่ก็เป็นบวกสีเหลืองแต้มด้วยจุดสีบอลก็เป็นลบนะอันนี้ด้านซ้ายหลังซ้ายหลังขวาเขาจะมี2ปลั๊กเมนหลักๆก็จะมีประมาณนี้ นี่ นะ เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูปลั๊กที่สำคัญอีกปลั๊กหนึ่งหลายๆคนอาจจะหาสายไม่เจอนะสำหรับคนที่เปลี่ยนวิทยุแล้วก็อยากใช้กล้องหลังกล้องเดิมสำหรับ Toyota Fortuner อันนี้เป็นปลั๊ก16 พินเนี่ยเขาจะมีสายออกประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เป็นปลั๊ก16 pin สีอะไรเป็นอะไรเดี๋ยวลุงอ้วนจะบอก เริ่มตั้งแต่สายสีฟ้านี่เลยสีฟ้าเนี่ยถ้าเป็นวิทยุเดิมเนี่ยคือสาย parking เวลารถวิ่งเราจะได้ดูได้ตัวนี้ก็ต่อไปลง ground เป็น parking มาดูสายทีนี้สีขาวสีแดงสีขาวแต้มด้วยจุดบอลสีแดงแต้มด้วยจุดบอลสีดำแต้มด้วยจุดบอลเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นสีออกเทาๆเริ่มแต่ตัวนี้เลยอันนี้เป็นสายสัญญาณภาพของกล้องหลังอันนี้เป็น ground ของกล้องหลังนี่คู่กันนี่นะสีดำเป็นไฟ6โวลต์นะเพราะว่ากล้องหลังเดิมของเขาเนี่ยมันใช้ไฟแค่6โวลต์มาเลี้ยงตัวนี้เราต้องแปลงจาก12มาเป็น6โวลต์ก่อนค่อยมาต่อใส่สีดำ mark ด้วยสีบอลส่วนสีเทานี่เป็น ground ของไฟ6โวลต์ตัวนี้อันนี้เขาจะคู่กันอย่างนี้อันนี้ก็คู่กันอย่างนี้อันนี้สัญญาณของกล้องอันนี้ลบของกล้องอันนี้ไฟ6โวลต์อันนี้ ground ไฟ6โวลต์ส่วนตัวนี้เป็นสาย parking อย่างที่ลุงอ้วนบอกไปแล้วในกรณีที่เราต้องการใช้กล้องเดิมของรถเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟ6โวลต์เข้าไปเลี้ยงกล้องนะถ้าเอา12ไปเลี้ยงเนี่ยกล้องพังนะหรืออีกกรณีหนึ่งใครที่มีปลั๊ก อย่างนี้ ก็เรียกปลั๊กไฟกล้องหลัง ก็สามารถเอามาต่อได้เลย เนี่ย ปลั๊ก16 pin เขาเรียก เนี่ย อันนี้ คาเมล่า ต่อไปกล้องหลัง ส่วนตัวนี้ส่วนข้างในตัวนี้เป็นตัวแปลงจาก12เป็น6โวลต์แล้วก็เอาเนี่ยไปต่อใส่กล้องหลังแค่นั้นเองแล้วก็ลง ground ในกรณีที่เรามีปลั๊กแปลงไฟ นะปลั๊กแปลงเขาเรียกแปลงตรงรุ่น12โวลต์เป็น6โวลต์ถ้าใครไม่มีตัวแปลงนี้ก็สามารถเอาแปลงจาก12มาเป็น6โวลต์แล้วก็มาต่อเข้าสีดำนี้ได้เลยนะตัวนี้ โอเคเข้าใจนะตรงนี้
เดี๋ยวต่อไปเรามาดู ปลั๊กควบคุมพวงมาลัย
ปลั๊กนี้จะมี2รุ่น นะ ลุงอ้วนมีตัวอย่างปลั๊กที่เป็น20 pin มาให้ดูแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ28 pin ใช้โค้ดสีเดียวกันนะอันนี้คือ20 pin ส่วนอีกปลั๊กหนึ่งนี่จะเป็น28 pin นะเป็นปลั๊กใหญ่เลยเดี๋ยวลุงอ้วนให้ดูปลั๊กเนี่ยเป็นลักษณะปลั๊กแบบนี้อันนี้ของลุงอ้วนมีเป็นของตัวเมีย เนี่ย นะอันนี้ปลั๊ก20 pin จะเป็นตัวนี้ นะเป็นปลั๊ก control พวงมาลัยอันนี้ถ้าเป็นสายตรงรุ่นก็ไม่ต้องทำอะไรคือสามารถเสียบต่อได้เลยมันจะตรงปลั๊กของมันเลยไม่ว่าจะเป็น20 pin หรือ28 pin นะสามารถเสียบกันได้เลยแต่ถ้าโดนตัดไปแล้วเนี่ยเราจะหาสายไหน นะอยู่ตำแหน่งไหนคีย์1คีย์2นะลุงอ้วนมาบอกสายให้ดูว่าสายไหนเป็นสายไหน สายสีน้ำเงินแต้มด้วยจุดสีบอลเนี่ยสีน้ำเงินแต้มจุดบอลเขาจะแต้มเป็นทั้งเส้นเลยอันนี้เป็น ground นะ เส้นนี้จะเป็นลบต่อลงดินเลยตัวนี้ต่อลง ground ตัวถังเลยแล้วก็สีแดงนี่เป็น key หนึ่งนะสีแดงแต้มด้วยจุดบอลนี่ key หนึ่งสีขาวแต้มด้วยจุดบอลนี่คือ key สองถ้าไม่มีระบบควบคุมพวงมาลัยตัวนี้ต้องต่อลง ground ด้วยถ้าไม่ต่อลง ground นี่ตัวกดสั่งงานที่หน้าจอของรถจะไม่ทำงานนะสำหรับสีน้ำเงินแต้มด้วยจุดบอลนะตัวนี้ต้องต่อลง ground ด้วยนะโหมดฟังก์ชันจะไม่ทำงานตัวนี้ตัวสั่งงานที่พวงมาลัยนะเขาจะไม่ทำงานเลยตัวนี้สั่งโหมดต่างๆเลือกอัตราสิ้นเปลืองของรถต่างๆพวกนี้ถ้าเราไม่ต่อเนี่ยมันไม่ทำงานเลยตัวนี้ต้องต่อนะยังไงต้องหาให้เจอสีน้ำเงินจุด คาดบอล นะตัวนี้ถึงเราไม่มี วิทยุเรา ต่อควบคุมพวงมาลัยไม่ได้สีนี้เราต้องต่อลงดินต่อลงกาว เพื่อให้ระบบของรถมันทำงานได้ครบสีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัว20 พินหรือ28 พินโค้ดสีเหมือนกันตัวนี้โอเค ส่วนปลั๊กของ Toyota เองเนี่ยเขาก็จะมีหลายรุ่นหลายเบอร์หลายซีรีส์ นะในรถแต่ละแบบที่ลุงอ้วนเอามาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่ สำหรับ Toyota ตระกูลรถกระบะ VIGO FORTUNER รหัสสีของแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันใกล้เคียงกันแต่ อาจจะมี mark และไม่มี mark พวกนี้นะอันนี้ลุงอ้วนให้ดูเป็นของ โตโยต้าวีโก้ตระกูลกระบะส่วนสีน้ำเงินสีดำพวกนี้ก็จะตระกูลพวก Vios พวก Camry ต่างๆเดี๋ยวลุงอ้วนเอามาให้ดูอีกทีนึงว่าของรถแต่ละรุ่นเนี่ยมันเป็นแบบไหน ปลั๊กลำโพงหลังก็จะไม่เหมือนกันเขาจะมีสายอันนี้ออกมา2เส้นถ้าเป็น Vios อันนี้ก็สีเขาจะต่างกันออกไปของแต่ละรุ่น
โอเคเรียบร้อยนะใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม โอเคขอบคุณมากครับ